ไปเริ่มกันที่จังหวัดเลยนะครับ โดยทางจังหวัดได้จัดกิจกรรม Pick and Walk เดินไปเก็บขยะไป สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีสู่เมืองเลยเมืองสะอาดเลย Clean City ครับ นายประยูร อรัญรุตนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนำประชาชนสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีร่วมในกิจกรรม Pick and Walk เดินไปเก็บขยะไป ดูแลความสะอาดนะฮะ เก็บขยะใบไม้กิ่งไม้ และวัสดุไม่ใช้แล้ว ตามเส้นทางถนนสายต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองเลย เพื่อสนองนโยบายของจังหวัดนะครับ ตามแผนปฏิบัติการเมืองเลยเมืองสะอาดเลย Clean City โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาครัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน พนักงานเจ้าหน้าที่ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนนะครับเข้าร่วมกิจกรรม สำหรับกิจกรรม Pick and Walk เดินไปเก็บขยะไป กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับเทศบาลเมืองเลย จัดขึ้นภายใต้แผนปฏิบัติการเมืองเลยเมืองสะอาดเลย Clean City เป็นการสร้างความตระหนักรู้ในการบริหารจัดการขยะให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเลย และสร้างจิตสำนึกการมีส่วนร่วมในสังคม ช่วยกันรักษาความสะอาด ให้เมืองเลยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่อีกด้วยครับ
ค่ะเลยก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่น่าไปท่องเที่ยวจริงๆนะคะเป็นเมืองทะเลภูเขาที่น่าไปท่องเที่ยวในตลอดทั้งปีเลยนะคะทุกช่วงฤดูเลยทีเดียวนะคะ